โอ้ย
ไปแล้วอ่ะ
ร้องอย่างกับ เฮ้ย
โดดเป็นกุ้งเลยไม่เห็น
โอ้ยแต่วันนี้ มองไม่ได้แหละวันนี้ใช้ตาเยอะแบบผ้ามัวไปหมด
จอจ้องคอม
เออทั้งจ้องคอมทั้งประชุมประชุมกูต้องใส่แว่นตั้งแต่เช้าพอหลังจากนั้นถอดปุ๊บเบลอร์ตลอด
หลังเข้า สวยพี่สวยปะสวยปะ
เฮ้ย
วางไม่ลง ไงล่ะ
ลูกเลท่านประธาน
เล่นแบบเห็นคนอื่นไม่สบาย
เย้
เรียกจ้ะ
เมื่อกี้มูลถึงกับอุทานว่าเอกว่ะ อ๋อเก่งว่ะ
อย่าเอาหนูเข้าไปเกี่ยวข้องเลย
หาตัวหาร
ไม่เอา ไม่ลง อย่างนี้วิ่งมาเราไม่แข่ง
ไม่มีใครด่าใครหรอกเกมเนี้ย
ไม่ว่าใครด้วยหรอ
ไม่มีด่าจริงจัง
ใช่
ด่าเล่นๆนะมี
เยอะ
ไม่ถ่ายเปลืองเมม
เยอะด้วย
ไอ้เหี้ย
คนที่ได้คลิปคือคนที่อยู่ทีมเขาเอง
เฮ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อน ขาดอีกสามสิบเครื่องกูจะระเบิด บึมยัง
โอ้ยเหี้ยลูกชิ้นดาวอังคาร
ไกลแล้ว
มึงมึงไปปรึกษาปรึกษาครับอ่ะเหนื่อยแน่มึง
เหนื่อยดิ
ไอ้เหี้ยแต่ละทีม
แต่ละทีแม่งตึงๆอย่างนั้นเลย นี่ยังไม่รู้เลยเจอใคร
ก็เขาแข่งมาตั้งขนาดไหน
ไม่มีไปแล้ว
ไม่โหมาแต่ไกล มาแต่ไกล
เป็นไงล่ะลูกเลรัชดา
กูบอกแล้วเลทีเดียวถึงพระรามเก้าเลย รัชดาพระรามเก้าที่นี่เขา
ลูกเลกระชับพื้นที่
ไหนบอกว่าเจ็บเข่าวันเสาร์จะแข่ง พี่ปิ๊ก
แข่งกับใครวะ
ไม่รู้
อ๋อแข่งกับกูนี่
กลัวหายไม่ทัน
ล่อเองเฮ้ยเฮียพี่ปิ๊กไม่ได้นะเว้ย เล่นบาสเสร็จเดี๋ยวไปไหนต่อกัน
ฮะ
หมายถึงกินข้าวแหละ เอ่อธาราวดี
ข้าวเบียร์พี่เอาไว้แน่
ธาราวดี สวยเพื่อน
ชื่อแปลก
ร้านอาหารไงธาราวดี
ร้านที่อะไรน้ำเต็มอ่างเลย
ทำไมรู้อ่ะ
ผ่าน
อ๋อเอ้ยมันไม่เห็นข้างในผ่านเฉยๆไม่เห็นข้างในนะ
โอ้ยเหี้ยป้ายอันไปเลยไวนิลข้างบน
อ๋อ
ต้องบอกว่าอ่านพันทิปมา
อ๋อ ไอ้
อยู่พันทิปไม่เข้าแล้ว
โอ้โห ยังเข้าพันทิปอีกเหรอลุง
ๆอ๋อ
ไอเด็กทีมนี้มันรู้จักพันทิปปะเนี่ย
ไม่น่า
บอกผมดูในกระปุกมาครับ
กระปุกเลยเหรอ
กระปุกสนุกและเด็กดี
หนูก็ไปปลายแล้วนะ
มีในทะเลรองเท้าไปซื้อ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
เออได้กลับมา
มีแต่ไม่มีใครเข้าไปหาแล้ว
ห้าแล้วก็ได้รองเท้าเที่ยวมา เที่ยวหรือแท้เที่ยวเที่ยวรองเท้าเที่ยว แล้วแท้ไหม มึงทักไม่มึงไปซื้อที่ร้านเลยป่ะหรือว่ามึงทักไปหา ทักไปหา แต่ไม่เด็ก ไม่ได้ซื้อ เป็นช่วงอ่ะ ไปกลับไปตามหาไปหา การบอก กูกล้าไปขายเออ พันห้าเก้า อ่า ได้ทุนมาห้าสิบ เก็งกำไร เก็งกำไรห้าสิบบาท ใช่ เอาต่อเขาได้มาพันสี่ไปถามกันได้ พันสี่ห้าสิบ กูเป็นคนซื้อสลิปเป็นสลิปกูมึงจะรู้ดีกว่ากูได้ไงเนี่ย
ไป
บอกแล้วให้มึงลด ผมมีอยู่ บอกผมมีอยู่แค่นี้เองลดให้ได้ไหมจบเนี่ยแล้ว เหี้ยต่อราคาไม่เป็นเลยเหี้ยเฮ้ยมัน layup เล็กปะวะตัวเนี้ย
รถไปนะ
เฮ้ยเยเด้อ
ถ้ายิงโคตรสวย
ใช่ ไอ้โบ๊ททำไมยิงไม่ลง
ยิงตรงแด่วเลย
นี่ เย้ไทเทคอะคาเดมี่เฮีย
เอาวันนี้ว่าจะชวนคนให้เห็นมา
ไอโฟนวะพี่ ไอโฟนไฮเทค เด็กอะ
เขาเป็นโค้ชเด็ก
สลัน ไอ้บอลไหนอะชัดพลด้วยเนี่ย
โบทโดนอีกอะ
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่
โอ้ยนี่วันพฤหัสแล้วเหรอ ทั้งอาทิตย์รู้สึกว่ายังนอนไม่ถึงสิบหกชั่วโมงเลย วันละห้าวันละหกวันละห้า เออถึงว่ะ มีใครขายเวลาต่อกูสักห้าชั่วโมงไหมจะเอาไปนอน เวลาต่อสักห้าชั่วโมงมีไหม
ไม่พอกูก็ไม่พอเหมือนกัน
จะเอาไปนอนอย่างเดียวเลยสัญญา
ไม่ใช่มึงคนเดียวที่ไม่พอ กูอยากมีชั่วโมงเพิ่มนะแต่ว่าไม่ใช่ชั่วโมงทำงาน
ประเทศอื่นเขาทำงานสี่วันกันแล้ว เพิ่มคุณภาพพนักงาน ประเทศกูจะให้ทำวันเสาร์อีก
มึงทำงานอยู่วันนี้วันนี้กูวันนี้กูอาทิตย์นี้กูทำงานวันเดียว
ดีว่ะ
แต่เงินเดือนไม่ขึ้นนะ เงินเดือนเท่าเดิมแล้วแต่มีเวลาให้กูเล่น
เอ้ยดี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 
ไม่งั้นกูไม่มีเวลานัดนางแบบถ่ายรูป
ชอบพี่ทำงานคนหนึ่งมากไอ้เหี้ยวันจันทร์เป็นโควิด แล้วบ้านอยู่ระยอง วันนี้ไปโผล่ช่วยเขาไฟไหม้
ไหนบอกโควิด
ไปช่วยเขาต่ออุปกรณ์ดับเพลิง
โควิดหายไวเนาะ
โควิดไปละวัน
<laughs> เลยบอกว่าเออเออดีดีดีไอ้ตรงนั้นน่ะเพลิงหยุดดับแต่คัตเตอร์ทั้งวงแน่ไอ้เหี้ย
วงมันเริ่มเลยแบบ
สรุปมึงสามแข่งวันไหน
ยี่สิบห้า
เสาร์นี้มึงเล่นไหมเนี่ยสองทุ่ม
ฮะ
เสาร์สองทุ่มมึงเล่นไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไอ้เหี้ยเจอกัน
พี่แมนแม่งดึงแต่ละตัวมาให้กูเหนื่อยจริง
เดี๋ยวกูมาเล่นนี่กับไอ้บอสอีก ไอ้เหี้ยดีที่บอสแม่งนัดไอ้ไอ้บอสแม่งนัดมาเล่นบ้านเจนอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
พาพากูตายก็เล่นนี่บ่ายโมงบ่ายสาม
โอ้โหแม่งนรก
ไม่ใช่ไงถึงจะเล่นเบาๆไงแล้วก็พักแล้วเดี๋ยวสองทุ่มค่อยต่อ
อุ้ย ไม่งั้นไม่ไหวนะ
ยังมีเวลาให้พักไงก็เล่นเล่นกับพวกไอ้บอสเบาๆพวกไอ้ตินเงี้ยเล่นเบาๆไป
ไอ้เหี้ยตินมันยังวิ่งมาป้องกันบ้างมาวะเดี๋ยวนี้
ไม่รู้อะ
ไอสัตว์สล็อตยิ่งกว่าสล็อตอีก หนึ่งนาทีเฮ้ยเสียงเป็นไร
กินอะไรอ่ะ
ฮะ เบอร์เกอร์ bro อยากกินมากครับ bro ที่เอ้ย
ลูกที่สองปะเนี่ยเฮีย
อุ้ยสุดยอด
พวกมึงไม่เหนื่อยกันเลยเหรอเนี่ย
อย่าถามว่าแดกถามว่าดูดอะไรดีกว่า ถ้ามีอะไรดีๆก็แบ่งให้พี่ด้วย
พี่ขายอะไรน้องอ่ะ
ฮะ
พี่ขายอะไรน้อง
ขายแล้ว เนี่ยเห็นเราเป็นคนอย่างเงี้ย